มึงต้องขึ้นไปดูอ่ะว่ามันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เอาไม่แรงใช่ไหม อ่าโอเคใช่ที่ผมคุยไว้ว่าถ้ามันเหลือต่ำกว่าสี่ขีดหรือสามขีดอะให้เขาซ่อมที่ที่ที่คุยทิ้งไว้
เออมันต้องไปดูอ่ะ ของกูอ่ะมันพังไปเลยนะของกูอ่ะคือรถกูอ่ะอ่ะกูจะเอาเหตุการณ์คือรถกูอ่ะมันเหลือขีดเดียว
ครับ อ่าฮะ ครับพี่
สุดท้ายอ่ะยังไงมันพังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าตอนที่กูปล่อยรถอ่ะรถมันจะพังเรื่อยๆถูกต้องไหม
อ่านึกออกครับ
อ่าอ่าแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะกูไม่รู้ว่าเขาชนหรือเปล่านะแต่กูเหลี่ยมไง
ครับพี่
กูเหลี่ยมว่าเออตำรวจชน
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจอารมณ์ อ่า
กูกลัวว่ากรณีเนี้ยมันจะเกิดปัญหาระหว่างแก๊งที่แบบได้และไม่ได้
เผื่อว่าแบบพอเป็นเอ้ยอย่างเผื่อเผื่อไว้เฉยๆเข้าใจพี่คุยตำรวจให้
ใช่แล้วแล้วรถกูอ่ะแตกแตกประมาณสองยางด้วยนะเขาก็ไม่คืนล้อกูด้วยเขาก็ไม่ยิงล้อกูด้วย
อ๋อ
นึกภาพออกปะ
โอเคได้ได้พี่เดี๋ยวผมมีเช็คต่อได้เลยพี่
ถ้าถ้ามึงจะไอ้นี่เหมือนเดิมอ่ะทุกอย่างอ่ะทุกอย่างต้องต้องเหมือนเดิมอ่ะถ้าสมมติอ่า
ครับ ต้องเหมือนเดิมนึกออก ก็แค่ให้มันซ่อมได้แต่ล้ออะไรต้องเหมือนเดิม
ใช่ล้อไม่ล้อเหมือนเดิมแล้วก็ชนชนไม่รู้อ่ะมึงก็ลองคิดดูแล้วกัน
ได้ ครับ ชนให้มันรถเถื่อนเดิมเดี๋ยวคุยด้วยก่อน
มึงมึงมึงคิดอ่ะมึงคิดเอาแล้วกันแบบไหนที่มันแบบ
ได้ได้ได้ผมคุยตำรวจให้
คือถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ว่ามันจะมีข้อครหาไงว่าแก๊งนู้นได้แก๊งนี้ไม่ได้
ครับ อ่ะเข้าใจลมณ์พี่ผมเข้าใจลมณ์ตรงนั้น
เออเพราะว่าอย่างเช่นกูกูได้กูก็ดีไงดีใจสำหรับกูไงแต่คนอื่นที่โดนไง
ได้ครับได้ ไม่แต่ตำรวจอะเขาเขาเขาอยากให้คนได้เล่นอยู่แล้วพี่ถ้าแบบตำรวจชนจริงๆใช่เขาจะให้ซ่อมนี่แหละ
เออเข้าใจเข้าใจ เออลองไม่แต่กูอ่ะกลัวตำรวจโดนว่าไงประเด็นอ่ะ
ได้ได้ อืมอืมอืมเข้าใจครับได้ครับเดี๋ยวผมลองไปคุยกับน้องให้
มันจะโดนว่าเอาเดเออลองไปดู
ได้ได้ได้
กับข้อนี้ถามว่ามันดีไหมมันโคตรดีเลยแหละมันดีมากๆเลย
ได้ครับ
แต่เออลองไปคุยดู
โอเคได้ ฮัลโหลครับได้ยินไหมตัวแทน
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเค โอเคสรุปจบที่ห้า
ใช่ใช่
ห้าห้ายี่สี่แปดสี่นะครับเดี๋ยวสี่เคสส่วนต่างเดี๋ยวไอ้ที่
โหลตอนลุงแม็คก่อนอย่าเพิ่งคุย
คุยครับลุง
เออคุยเลย
สี่เคส
จะไม่เอาแรงได้เหรอ
ส่วนเรื่องตลาดเดี๋ยวผมโยกย้ายต่อให้ ส่วนฝั่ง
เขาเขาพูดถึงเรื่องตลาดอ่ะ
อ่ะ
ใช่ครับ
เอาเอาตายนะเอาตายนะฟีฟ่ามันไม่ตายนะเว้ยแต่นี่ตายนะ
เราได้เงินปะ
ก็เดี๋ยวเรื่องตลาดเดี๋ยวผมเตรียมข้อมูลโยกย้ายให้หลังบ้านโยกย้ายให้นะครับส่วน เอ ที อาร์ อ่าปลดสถานะของตลาดนะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมให้เขาเตรียมโยกย้ายให้ มีอะไรจะคุยไหมครับทั้งสองฝั่ง
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
มีไหมมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
โอเคได้เดี๋ยวอันไหนที่มันเป็นในส่วนของกฎหรือว่าการเล่นของสภาหรือว่าของหน่วยงานที่อยากจะฝากสภาไว้ติดต่อได้เลยภายในวิโซโบสำหรับ story นี้ ว่างๆก็ทักมาก็ได้หรือว่าติดต่อหน้าสภาได้เลยส่วนของประเทศเดี๋ยวให้แอดมินเป๊ปซี่
ก็
อ่าอธิบายต่อ
อ่าในส่วนของประเทศนะผมมีเวลาที่จะแจ้งหลักฐานแจ้งใบกันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับจากตอนนี้หลังจบนะครับ แต่ถ้าคุยกันตรงนี้ได้ว่าจะไม่แจ้งกัน ถ้าคุยกันตกลงนี้ได้ ผมก็จะปัดตกหลักฐานที่แจ้งกันมาทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าคุยกันตรงนี้ได้มีอะไรจะแจ้งกันไหมฮะ
มีอะไรแจ้งเขาปะเราอะ
ตั้งถามฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
พี่อามีอะไรจะแจ้งเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ามีไปแล้ว
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
แจ้งมาว่าไม่มี เจ เค ไม่มีงั้นก็ผมไม่รับหลักฐานหลังจากนี้แล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้น หรือว่าเคลียร์กันตกลงตัวนี้ได้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ฝั่ง เจ เค ใครรับเหรียญครับ
ให้ให้ชิโร่ชิโร่ชิโร่
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเรียบร้อยครับแยกย้ายได้เลยถ้าไม่ติดอะไรแล้ว วินเดี๋ยวของวินเอามารวมเหรียญรวมกันก็ได้
เฮ้ยเอเวสไปที่นู่นต่อไปเนี่ย
ได้พี่ได้ได้
ไม่มีสิทธิ์ซับหรอ
เวส
ได้ไป
มึงไปที่นู่นต่อปะ
ไปครับไป
เออเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวคุยธุระที่นี่ก่อนมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
เฮ้ยพี่เนิร์ดเนิร์ดคาโก้วะ
เออจะลงมาให้แลกละแต่จะมีตัวแรกอยู่ตรงนี้ แล้วของใครมีเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวแลกรวมให้
แลกมัน
พัดพัดแฟง
กูเนี่ย
เร็วข้าว พัดแฟงเร็วข้าว
ไปเล่นที่นู่น
เปิดเปิด
อย่าลืมไปต่อเลยเว้ย
คือรถหน่อยครับ
ได้
ครบแล้วได้ครบแล้ว
เดี๋ยวผมน่าจะเข้าช้าสามวันนั้นลุงเพราะผมไปทำงานข้างนอกนะ
โอเคโอเค
ครับแต่น่าจะหลังสามทุ่มนะลุง
สล็อตอยู่ไหมเหรอ
ยังไงนะ
น่าจะหลังสามทุ่มนะ
หลังคือเฮียอะไร
ประมาณผมคือผมไปทำงานข้างนอกใช่ไหมแล้วผมจะกลับประมาณสามทุ่มน่าจะหลังสามทุ่มนิด
ว่า
อ่าโอเคโอเคโอเคสามวันนี้ใช่ไหม
ไม่รอลุงก่อนดิรอ
ๆใช่ครับ
ลุงบอกก่อน
ไอ้สามวันข้างหน้าลุงครับ
ก็พรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะไอสัตว์มึงจะข้างหน้าทำไมอ่ะพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ไงเออไอสัตว์จะพูดเชี่ยอะไรงงไปหมดเลยสัตว์
ว่าเนี่ย
ว่าไงเต๋
ลงเอาโวออกก่อน
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เอามึงจะไปผ่าเหรอ
ใช่ออกกัน
ไปวันไหนไปวันไหน
มันผ่านที่สิบแล้ว
ค่อยว่ากันก็ได้
พักพักฟื้นสองอาทิตย์
เออ
ยังไงก็สองอาทิตย์นั่น
ไม่เดี๋ยวว่ากัน
ฮัลโหลครับเขาเดินไปหมดแล้วครับหนู
ไม่เชื่อหรอวะ
เป็นไงบ้างครับพี่ชาย
กินน้ำหุ่นอยู่ครับ
ของตำรวจ
อ๋อ
ไม่ใช่ใบแดงมันไม่
ไปเรียกเฉยหน่อยดิ
นะครับ เฉยใช่ไหมไอเฉย
พี่เปรมครับมีเรื่องร้องเรียนครับ พี่เป๊ป
เลยครับกำลังเรียกเฉยๆให้ครับ
ไม่ลองเรียนกับแอดมินเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเมื่อกี้ที่พูดมาแอคเลยเหรอครับไอตอนที่พูดบอกว่ามาในหน้าที่แอดมินอะเสียงหล่อเกินไปครับไม่ชอบ
ไม่ตอนนี้จากัวกำลังฉุนเฉียวอยู่พี่กำลังพูดให้จากัวใจเย็น
อะไรวะไอ้กลัวทำไมวะ
เปล่าครับผมด่าตำรวจครับลุง
ด่าว่า
อ๋อเยอะเลยครับ
I love TikTok I love TikTok
ไม่ครับแต่แต่เขาแจ้งผมด้วยว่าผมไปเขาบอกว่าผมไปบูลลี่เขาว่าเขาพูดไม่ชัดแต่แต่ก็คือเขาพูดติดอ่างแล้วผมก็แอะแอะแอะอย่างเงี้ยเฉยๆครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ ซึ่งในตัวครึ่งแรก
แล้วเขาก็แค่บอกเขาว่าให้เขาพูดชัดๆหน่อยชัดถ้อยชัดคำเฉยๆครับ
นั่นแหละในในครึ่งแรกของหลักฐานที่แอดมินช่วยกันดูอะมองว่าไม่ผิดจริง แต่พอตอนหลังที่จะกวนระบุว่าแบบเอ้ยพูดให้มันชัดๆหน่อยอ่ะกะกะกะอะไรนี่นะมันกลายเป็นมาว่าเป็นระบุตัวตนเขาว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆไงเข้าใจไหมซึ่ง
แล้วเขาเป็นไหม
ไม่ได้
แล้วเขาเป็นไหม
ไม่คือตอนแรกเขาคุยกับผมปกติครับเขาสนทนา
ไม่แล้วเขาเป็นหรือเปล่าเขาเป็นหรือเปล่า
ตลอด
เขาพูดเขาพูดอย่างนั้นจริงๆครับ คือเขาพูดเออเออคืออย่างเงี้ยจริงๆอะแล้วกลัวก็เลยเอาตรงนั้นมา
ไม่คือจังหวะนั้นผมเข้าใจคือผมอะกำลังรู้สึกว่าเขาร้อนรนผมเลยจี้เขาเฉยๆมันไม่มันไม่ผมไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะไปจี้เขาว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนพูดแบบพูดติดอ่างนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือทั้งหมดที่เขาคุยกับผมมาตั้งแต่แรกคือณตรงนั้นน่ะมันสิบกว่านาทีเลย ที่ผมยืนด่ากับเขามาแล้วเขาก็พูดปกติกับผมทั้งหมดไม่มีคำที่เขาติดอ่างหรืออะไรที่แบบชี้ว่าเขาเป็นคนที่พูดแล้วไม่ปกติอะครับผมก็เลยพอเห็นเขาร้อนรนผมก็แค่จี้เนี่ย
ไม่คืออย่างนี้คือคืออย่างนี้ดีกว่า ถ้าเขาเป็นจริงๆอะก็แจกใบกล้วยเลย
ครับถูกถูกอะไรนั้นเลยพี่
เดี๋ยวไอ้มีตรวจสอบเพิ่มเติมให้ว่าเขาเป็นจริงๆไหมหรืออะไร
เพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาบูลลี่ที่แบบบูลลี่คนติดอ่างอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าเขาเป็นเขาเป็นจริงๆถ้าเขาเป็นจริงๆก็แจกใบเลยเราไม่ขัดขืนใช่ไหมกลัว
ได้ครับได้ได้ได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเช็คส่วนนั้นให้แค่มาชี้แจง
จะเป็นคำไหน
ชี้แจงจากกล้วยเฉยว่ามีเหตุการณ์แบบนี้แจ้งเข้ามานะมาชี้แจงให้เราทราบก่อน
พอทราบอยู่ตั้งแต่แรก
ไม่มึงมึงไปเคลียร์เลยว่าเขาจะเอาแบบไหน
ได้แต่เขาอุ้มเอ้ยเขาไล่เคสอุ้มอยู่
เออแต่ว่าแต่ว่าไอ้เหตุการณ์เนี้ยมันมีไม่บ่อย ก็คือถ้าเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยสมมุติใช่ป่ะถ้าลงรถแล้วแล้วทีนี้เขาตั้งใจพุ่งมาจนชนแบบว่า ถ้าเหินมาถือว่าไม่ไม่ผิด
over control ใช่
over control แต่ถ้าเขาแบบเห็นแล้วมีการชนกันแบบเนี้ยก็คือซ่อม
เบรกไม่ทันหรือชนอะไรเงี้ย
ซ่อมได้ซ่อมได้แต่ยิงยาง
แต่ต้องเป็นรถรถพังใช่ครับแต่ต้องเป็นรถพังใช่
ต้องคืนยาง เออใช่ประมาณนั้น
ได้ใช่ได้ครับพี่เดี๋ยวรอมันอุ้มกันเสร็จ
ผมไม่มีเวลาผมไม่ได้ร้อนแบบพี่พี่เป๊ป
ผมจะเปลี่ยนชื่อพี่เป๊ป
ไม่เป็นพี่ไม่ได้ถือสาแต่กลัวเมื่อกี้ฉุนมาเลยเข้าใจไหมกลัวฉุนมาเลย พี่ก็ต้องพูดให้กลัวใจเย็นก่อน
ฉุนสิพี่ก็ผมไม่ได้เจตนาอย่างนั้นนะ
ใช่พี่เข้าใจพี่แค่มาแจ้งให้รับทราบว่ามีเคสแจ้งเข้ามาเฉยๆ
เฮ้ยเราได้เงิน
มาจับไม่ได้สี่คนเลย
เราได้เงินป่ะ
ไม่ได้ครับลุง
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันทีนึง
ผมหลอนอีกได้เนี่ย
เสียสิบล้านด้วยอะลุงค่าแลนอะค่ายื่นอะ
จะเอาปะมึงอยากได้เหรอแลนอะ
ต้องเอาดิลุง
พี่ตามเนี่ยพี่ตามตามลุงที่
ล้านปีนี่
ไม่ใช่คือกูอ่ะจะตีให้มันไม่มีแลนแล้วพอมันมีแลนเราก็ได้ตีต่อ ชิงได้ต่อ
ทีละสิบล้านเลยนะ
กันรวยอะทำไมอะ เงินมึงไม่ละ
ไม่ลุงลุงอันนี้ได้นะ
เงินกู
ถ้าสมมติว่าเราได้แลนใช่ไหมลุง
ก็ไม่มีเลยของกระสุนก็
ไม่ลุงถ้าเราได้แลนอ่ะเราแล้วมันมีแลนอ่ะเราไปยื่นแลกแลนได้นะ
ไม่ให้
ครับพี่
สมมติถ้ามีแลนอยู่แล้วเนี่ยและอีกฝ่ายหนึ่งมีแลนอย่างเงี้ยแล้วผมไปติงชิงแลนได้อีกทีไหม
ตีได้พี่แต่แต่แลนพี่จะหายทันทีนะ
แล้วแลนผมจะไปอยู่ที่ใครอยู่ที่คนนั้น
ก็จะก็จะก็อยู่ที่สภาครับ
อ๋อก็คืออยู่ที่สภา
สภาก็จะหาคนใหม่มายืน
อ๋อสมมติถ้าเขามีแลนสมมติมีแก๊งมีแลนอยู่อ่ะบ๊อบไอ้แก๊งไอ้บ๊อบ
ครับ
ใช่ป่ะผมไปตีชิงแลนไอ้บ๊อบ
แล้วลุงอยู่แลนน้ำเงินตอนนี้แล้วลุงจะไปตีชิงแลนบ๊อบใช่ไหมถ้าลุงมายื่นปุ๊บกระดาษลุงก็จะยกทันทีก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้แล้ว
อ่าก็คือไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบก็จะไม่ได้อยู่แลนผมเหมือนกันถูกต้องไหม
ถูกต้องครับก็คือลุงลุงคือตอนนี้กลายว่าลุงไปยื่น
มันไม่ใช่
ชิงแลนเขียว
อ๋อมันไม่ได้แยกสลับแลน
ใช่ไม่ใช่สลับครับ
โอเคโอเค เอาเอาแลนนะเอาแลนนะ
โอเคได้ครับ
เอาแลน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  เพราะว่าเรายืดชิงตีได้ เอาแลนไว้ก่อนได้กันนะ
เออว่ะมันเต็มนี่หว่าตามโชคดีนะเจอกันผมไปแล้ว
ตัวย่อเราอะไรนะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนว่างให้แป๊บนึงไอ้ตามมันมีไอติที่จะไปสองอาทิตย์เนี่ยเอง ไอเนี่ย
นะครับลุง
จะเคลียร์คนให้แป๊บนึง
ลั่นไมค์ให้แล้วเดี๋ยวคนมาห้าสิบคนน่ะจะลั่นไมค์ให้แล้ว